ออกมายาวตั้งเก้าศอก
อุ้ย โฆษณาเกินจริงหรือเปล่า
ไอ้กูทำได้ไหมกูจะกล้าพูดกับมึงเหรอ
ไม่เอาหรอกเสียเวลาไปหาบัญชี
เดี๋ยวก่อนดูก่อนดิ แลบลิ้นออกมายาวตั้งเก้าศอกจริงๆเอาลิ้นคนเนี่ย
ลิ้นนะนะ ลิ้นแกเนี่ยเก้าศอกเลยเหรอ
เก้าศอก
พี่ภายใน เก้าศอกนี่ยาวปะ
ยาว
เก้าศอกเอายาวนี่เก้าศอกอ่ะ
ทำได้จริงเหรอ
เอาได้ดี
อันไหนไหนทำให้ดูขอดูหน่อย
คอยดูเลยนะเว้ย แลบลิ้นออกมายาว
นั่ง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  เก้าศอกเลยนั่งดูแล้วกัน ไหน
ไอ้โนเอ้ยยืนเถอะ
ทำไมอ่ะ
นั่งอย่างนี้กูก็เขินนะเว้ย
อ้าว
ยืนเถอะเดี๋ยวกูแลบไม่ออก
อุตส่าห์ตั้งใจดูนะแลบลิ้นมาเลยเก้าศอกนะ
นี่ แลบลิ้นออกมายาวตั้งเก้าศอก
แลบยัง
เออ
เก้าศอก
เออ
พี่วัดหน่อยยาวยังเก้าศอก
โอ้โหยังไม่ถึงคืบเลย
ไหน ไหนแลบใหม่ดิ อันนี้ใช่ลิ้นอันนี้ไหมเนี่ย
มันไปเยี่ยวมาว่า พ่อหนุ่มทำไมเดี๋ยวนี้นิ้วเค็มบ่อยจัง
ฉันรีบฉันขอโทษ
แกไปเยี่ยวมาใช่ไหม
ไม่ใช่
ขยันป้ายกูเหลือเกิน
ไม่เห็นถึงเก้าศอกเลย
อันนี้เก้าศอก
โอ้โห ผีปลอมปะเนี่ย
ไว้ตายแล้ว
ยังไม่เห็นหลอกฉันไม่เห็นจะกลัวเลยเนี่ยเก้าศอกให้มันออกมาเก้าศอกสิ
เจ้าแน่ใช่ไหม
เออแบบนี้ไม่ได้นะไม่สมควรเออ
รอกูแป๊บ รอกูแป๊บ
ไม่น่ามาเป็นผีเลยนะบอกเก้าศอก
นั่นว่าสักผีรู้สึกผิดเลย เอาเนี่ย
เออนานๆจะมาหลอกในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เอออย่ามาหลอกบ่อยแล้วกันกูขับวนแม่งหาคานไม่เจอ กูเข้ามาหน้าปากทางวนไปสนามวอลเล่พวกก็ขวามือขวามือกูก็หาอะไรอาจจักรพันธ์ วนไปวนมาโน่นไปโผล่หน้าทางเข้าเดี๋ยวกู
ก็อ่านป้ายป้ายเขามีบอกอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริเออก็ขับมามาเล่นในมหาลัยเกษตรศาสตร์มาเล่นมักง่าย
ก็หาอยู่
เออโง่จริงเกษตรศาสตร์ไม่รู้จักเนตรศาสตร์
เนี่ย ไม่เคยเรียน ไม่เคยเรียนเกษตรศาสตร์
กูเคยอยู่เนี่ยสี่ปี
เป็นนักเรียนเหรอ
หลง หาทางออกไม่เจอ
แล้ววันนี้
ไม่เป็นไรวันนี้มารับแล้วนะ
วันนี้วินน่ะปกติวินเยอะวันนี้วินไม่มีเลย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็รับคนดูหัวฟูเลยวันนี้ พวกก็ขับหลงเหมือนกูนี่แหละ เอฟ ซี เราอ่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้มาช่วยกูต่อลิ้นหน่อย
วินรอบเลยนะ
เออ
เอออ่ะ
ไหนล่ะเก้าศอกอ่ะ
นี่ไงเอาไปแบ่งกันช่วยกูผูกหน่อย
อ่าพี่ช่วยกันช่วยกัน
เออต่อหน่อย
โอ้โหต้องมาช่วยกัน
ต่อหน่อยช่วยกันต่อนะ
อันนี้ลิ้นลิ้นใช่ไหม
ลิ้นลิ้นลิ้นกูเหมือนผีอนาถาขอความช่วยเหลือมึงเนาะ ยังไงก็สมเพชกู
เก้าศอกเก้าศอกไม่ได้เดี๋ยวมัน
นี่ลิ้นแกเหรอ
ลิ้นฉัน
มันคาใจเข้าใจไหมเนี่ย
เออ
เออหลอกให้มันน่ากลัวเหมือนพี่วันเนี่ยดิเคยดูป่ะพี่วันมาสอนเนี่ย
พี่ว่าจะไปดู พี่จะว่าจะไปดูเหมือนกัน
นี่หนังจะออกแล้วยังไม่ไปดูอีกเหรอ
ยังไม่ได้ไปอะพี่
เออลิ้นแกผ้าดีว่ะ
เอออ่ะ
ทำไมเรามึงจะเอาลิ้นกูไปตัดชุดเหรอ
พี่พี่ช่วยกันเก้าศอกเก้าศอก เกินได้แต่ห้ามขาดเข้าใจป่ะ
เออเออ
เออเป็นผีแบบนี้วันหลังไม่ต้องมาเป็นแล้วนะผีอะ
เมื่อกี้หนังผีน่ากลัวเรื่องนั้นอย่าติวแต๊กอะไรนะ
ติวเตอร์ ทำไมล่ะ
ไม่อยากดู
ติวบ่อยอะสิ
ไม่เคย
ติวเมียบ่อยอะสิ
อยู่โรงพยาบาลก็ทำอะไรไม่ได้น่าเบื่อ
ทำอะไร ติวเตอร์เหรอ
นี่เรื่องจริงนะ
ทำไม
ลูกฉันป่วยบ่อยฉันก็ไปนอนโรงพยาบาลกับเมียฉัน
อืม
แต่ทีนี้ฉันมองเห็นสายน้ำเกลือฉันก็เกิดอารมณ์มาเด็ก ฉันก็พาเมียเข้าห้องน้ำหวังจะไปล้างหน้าล้างตากัน
อืม
แล้วที่นั่นที่นั่นเขาเผลอไปกดออดหมอวิ่งกูเข้ามาบานเลย
เออ
มันจะมีไอ้ออดที่ดึงสายอ่ะ
อืม
เมียกูกดซะ ไปแล้วคากันอยู่ในห้องน้ำอย่างนั้นนะ
แล้วแกตอบหมอยังไงล่ะ
อ๋อ
ก็แกดึงใส่น้ำเกลือไปไว้ในห้องน้ำ
นี่เป็นใครครับ
อ๋อ เขาก็แก้ตัวดีนะ
แกว่า
เขาบอกว่าที่ฉีดตูดน้ำไม่ไหล เอาสายน้ำเกลือไปฉีดมึงเร็วมาก
อ่ะมาวัดก่อนเก้าศอกยังพี่ช่วยช่วยหน่อยพี่ไปอะไรนะ
อันนี้ลิ้นจริงๆใช่ไหม อ่าอันนี้หวานหรือเค็ม
ไม่ใช่ ไม่ใช่มาลองลิ้มรสตอนนี้พี่วัดก่อนเก้าศอกเก้าศอกไหนแกหลอกยังเอาใหม่แลบลิ้นยาว โอ้โหเฮ้ยอันนี้ยาวจริงนะพี่น่ากลัว
เขาแม่ตาดีเนาะ
เออ สองพี่ต่อเลยสาม
มึงมาเล่นอะไรกัน
สี่ ห้า หก
อืม
เจ็ด แปดเก้าไหม
เก้า
เก้าแล้วเอ้ย อุ้ย
ก้าวต่อ
เก้าศอกแล้ว
นี่ มึงเก่งว่ะพวกมึงอะเฮ้ยเอาจริงๆนะถ้าเป็นไปได้จะผ่านมาให้กูหลอกเลยกูไหว้ละ กูสงสารตัวกูเองว่ะ
เอาไปเก็บเก็บลิ้นเลยเก้าศอกมีแค่นี้ใช่ไหม
มีอีก
เฮ้ยเหนื่อยต้องมาต่อลิ้นนี่อีกไปหาแว่นแก้วเหอะหา
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ ไอ้
อะไรอีก
จะรีบไปไหนละบัตรตั้งสองพัน ดู
ก็จะไปหาแว่นแก้วจะไปเออมีธุระเข้าใจไหมเนี่ยจะมารอให้หลอกอะไรเนี่ย
ได้ไปอยู่แล้วมีอีกอันหนึ่ง
อ้าวนี่
เมื่อกี้แลบลิ้นยาวตั้งเก้าศอก
ทำอะไรอีกอะ
นี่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 
ในตา นี่ในตากอกไม่เบาเกือบเท่าโอ่ง ตาเนี่ยเนี่ยตาเนี่ยตัวใหญ่เท่าโอ่งเลย
อุ้ย
เอา
จริงๆอะไรอ่ะ
เอา ห่อลิ้นให้แล้ว
มีน้ำใจจริงๆนี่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 ตากอกไม่เบาเกือบเท่าโอ่งเลย
ตาแกเลยนะ
เออ
เอาเลยอยากดู
เข้าโอ
จริงป่ะ
ไหนดิตาโบอ่ะ
อยากดูมา
นะ
นี่ในตากอกไม่เบา เกือบเท่าโอ่ง
ไหน เนี่ยเหรอตาเนี่ย
พาพาผีไปหาหมอ
อะไร
ไม่ได้เดี๋ยวใส่น้ำเกลือไม่พอ
โอ้ยเมื่อกี้ก็จิ้มลิ้นอันนี้จิ้มตากูอีกแล้ว อะไรเนี่ย
อันนี้ที่แฉะๆนี่น้ำลายหรือน้ำตา
น้ำตา เนี่ยในตากล่องไม่เบาเกือบเท่าโอ่ง
ไม่เห็นโตเลยโอ้โห ผีจริงปะเนี่ยไม่น่ากลัว
มีอีก
นี่
มีอีก ผอมเหลือเนื้อเหม็นเห็นซี่โครงด้วย
หอมเหลือเนื้อเหม็นเห็นซี่โครง
เฮ้ย เห็นหมายถึงกระดูกซี่โครงไงอ่ะ
เออ อ่ะ
จริงเหรอ
เคยดูหนังจะจักรวงศ์ไหมที่เป็นโครงกระดูกอ่ะมีเว้ย
ไม่เคยดูแต่ไอ้นี่เดอะติวเตอร์พี่วันมาสอนเรื่องเดียว
เฮ้ย ถามมาที่มันจะโปรโมทหนังมันนานไหม
อ้าวก็หนังเขาเขาก็อยากฟังโทษเนาะ
อ๋อโปรโมท
โปรโมท เห็นไหม
ไอ้
เห็นซี่โครงเหรอ
เออ
ทำได้เปล่า
ได้ดิ
ตอนนี้เห็นแต่รางวัลไม่เห็นซี่โครงกัน
นี่ไงเดี๋ยวฉันจัดการให้
เออ
เดี๋ยวฉันจะให้พวกเธอได้เห็นนี่
เห็นซี่โครงเลยเหรอ
เออ
ไหนทำให้ดูทำให้ดูหน่อยพี่ไหนน่ากลัว
ผอมเหลือเนื้อเหม็นเห็น ไอ้โครง
แล้วพวกตับไตพวกปอดอย่างเงี้ยจะเห็นนะ
ไม่มี
เครื่องในอ่ะ
เหลือแต่
เหมือนกระสือไงที่ถอดหัวแล้วมีไส้ห้อยอ่ะ
เหลือแต่โครง
แต่นี่เห็นซี่โครงเลยนะ
ข้างใน
อ๋อเป็นเหมือนแบบกระดูกเดินได้อะนะอ๋อแบบในหนังใช่ไหมนะ
น้ำผีน้ำผี
อุ้ยน่ากลัวอยู่นะ อุ้ยพี่ไม่กล้าดูอ่ะแต่ก็อยากดูเหมือนกัน
ดู
บอกว่าจะทำให้ดูไง
ต้องซื้อบัตรเหมือนหนังไหม
หนังเหรออันนี้ไม่ต้องหรอกอันนี้ดูฟรีเลย
ดูฟรีเลยนะ
แหมนานๆทีเราจะได้มาดูไงเออเห็นซี่โครงอะไรเงี้ย อ้าว
คุณนายข้างหลังมาเลี้ยงทราบ
เรื่องอะไรเนี่ย อ้าว พี่ผีตายแล้ว ไหนก็ไม่เห็นเลยซี่โครงอ่ะ
กูเก่งตั้งนานแล้วเนี่ย
อ่ะลุกลุกลุก
เวรกรรมเนอะชีวิตกู
เดี๋ยวได้ตายจริงวันนี้แหละดูแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
นี่ แกสองคนกำลังกวนประสาทฉันอยู่ใช่ไหม
ใครกวนประสาทใครกันแน่นี่ฉันเดินวนอยู่ในดงตานีตั้งหลายชั่วโมงแล้วเนี่ยปล่อยฉันไปสักที